สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ วันนี้ มาถ่ายกลางวันละ วันนี้มาให้น้ำข้าวโพดนะครับข้าวโพดได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบนะครับ หยอดวันที่ ยี่สิบ แปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณนี้นะครับสามสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ข้าวโพดได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ อ่ะนะครับ ข้าวโพดได้ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนะครับ ถามว่า บอกว่าเอ้ยให้น้ำครั้งแรกมันยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน แต่ละดินไม่เหมือนกันครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะของผมยี่สิบเอ็ดวันอาจจะ เหมือนสามสิบวันของแต่ละท่านนะครับ เพราะอะไร ทำเป็นประจำไงครับ ทำประจำก็จะรู้นิสัยของดินแล้วก็จะสามารถ ใส่อาหารนะครับให้กับข้าวโพดตั้งแต่แรกได้ อย่างเราไม่รู้ว่าจะใส่รองพื้นอะไรเท่าไหร่ถูกไหม สิบไร่ผมสิบสองไร่เนี่ยตรงเนี้ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ใส่รองพื้นแค่ลูกครึ่งสองลูกนะครับสองลูกแล้วมันเหลือ ไม่ต้องเยอะครับ ต้นข้าวโพดระยะแรกก็เหมือนเด็กอ่อนน่ะ ยกข้าวให้กะละมังหนึ่งมันกินไม่หมดหรอกครับ แถมมันกินไม่ได้ด้วยนะก็ใส่ เคมีไปมันก็อย่างนั้นแหละนะครับถามว่ามันกินได้ไหมมันกินได้ครับ มันแล้วแต่เนาะ พูดถึงว่าการให้น้ำแบบเนี้ยนะครับ มันมันดียังไงนะครับ มันก็ เอาง่ายๆอ่ะ มันเหมาะสำหรับคนที่มีน้ำไกลๆนะครับ มาครึ่งกิโลเนี่ยมันไม่สามารถดันน้ำหยดได้หรอกนะครับ ถ้าดันน้ำหยดเนี่ยเครื่องพังก่อนนะครับปั๊มพังก่อนปั๊มเนี่ยพัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากทำน้ำหยดหน้าแปลงเนี่ย ผมต้องขุดสระข้างหลังแล้วก็ขึ้นมาหยดอย่างนั้นนะได้ใช้สองเครื่องทอยเอานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่อยากลงทุนอะไรมากมายแล้วก็น้ำราดไปก่อนนะครับ ส่วนแปลงฝั่งนู้นก็เป็นน้ำหยดนะมันใกล้มันใกล้สระมีสระมีอะไรพร้อมนะครับ อันนี้ ฉีดยาไปสองรอบนะครับ ฉีดยาไปสองรอบตอนสิบวันกับสิบสิบเจ็ดสิบแปดวันนี่แหละนะครับนะสองสามวันก่อน แล้วก็หว่านปุ๋ยทำรุ่นหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ หว่านปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเจ็ดลูกสิบสองไร่นะครับ แล้วเดี๋ยว พอดินหมาดๆเดี๋ยวพาไปดูว่าตอนให้นาเสร็จแล้วมันเป็นยังไง พอดินหมาดๆฉีดยาเก็บครับ ฉีดยาเก็บนะพวกคาราลิสพวก เจียไตอะไรพวกเนี้ยนะครับชุดเป็นชุดอะมิโซไตโอนบวกอาร์ทาซินผมจะฉีดตอนนี้นะครับ ผมจะฉีดเนี่ยอีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ให้ดินเขาเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวจะเอาโดรนลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา เวลาเราทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเห็นอย่างนี้แล้วใส่ปุ๋ยพ่นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมใส่อินทรีย์ไปแล้วถูกไหมเสร็จปุ๊บพอฉีดยาคาราลิสอะไรเสร็จแล้วนะครับ ให้น้ำอีกรอบนึงตามด้วยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับอย่างเดียว ประมาณไร่ละครึ่งลูกนะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ประมาณสิบสองไร่ประมาณหกลูกไม่เกินเจ็ดลูกหรอกนะครับจบ ทีนี้ก็มาดูกันว่า รอบสุดท้ายสี่สิบห้าสิบวันเนี่ยสี่สิบห้าวันเนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะครับ คือถามว่าเนี่ยเดี๋ยวลองหมาดๆเนี่ยหว่านปุ๋ยได้ไหมมันไม่ได้นะครับ มันมีหญ้านะมันมีหญ้าต้นเล็กๆๆๆเยอะแยะเลย หว่านไปหญ้าก็ได้กินนะครับมันก็ไม่เต็มที่หรอกนะครับ หรือถ้าใครแกนใครเหลืองก็เป็นจุดๆเอานะ ยี่สิบเอ็ดได้ครับสิบหกแปดแปดอย่างเดียวก็ได้ยี่สิบเอ็ดบวกสิบหกแปดแปดก็ได้ยูเรียก็ได้มาแล้วแต่ดินของท่านว่ามันงามไหมมันมันโอเคไหมมันเป็นยังไงนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับเนี่ยหนอนก็เริ่มเริ่มลงละ เดี๋ยวอีกสักสองวันสามวันนะครับ ตรงข้างทางก็จะมีหญ้าแห้วหมูนะครับนี่นี่ หญ้าแห้วหมู เดี๋ยวก็ตายหมดนะครับ เนี่ย ยี่สิบกว่าวัน ข้างในไม่มีนะครับมันมีแค่ข้างทางเนี่ยเนี่ยข้างทาง ข้างทางไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวยาเก็บอะไรได้ เดี๋ยวโดนยาคุมค่าไปเนี่ยยุบหมดนะครับตายนะ หกไร่จะอยู่จะใช้อยู่ประมาณห้าลิตรนะครับ ลิตรละสามร้อยกว่าบาท ประมาณนั้นเนาะ ประมาณยาเนี่ยประมาณพันกว่าบาทนะครับ มันมีอยู่อย่างนี้ อ่า ยาเก็บเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง ยาที่มีมียี่ห้อหน่อยก็ของเจียไตของอะไรพวกนี้เป็นยาชุดถูกไหมพันห้าพันสาม อ่าเบาลงหน่อยก็เป็นคาราลิสเราต้องดูเอาด้วยนะครับ คาราลิสหมาแดงได้หมดนะครับดูชื่อสามัญเข้าไว้ มีโซไตโอนบวกอาทาซีนนะครับ การที่จะฉีดกาดนะครับ นะ ก่อนข้าวโพดที่จะคุมดินนะครับ ถ้าเรามองลงไปเนี่ยมองไปในแปลงเนี่ยยังเห็นดินเนี่ยสามารถฉีดได้ ให้ไวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าข้าวโพดโตคุมดินหมดแล้วนะมองไปไม่เห็นดินละ ฉีดไม่ได้เราต้องเก็บร่องแล้วนะครับอันนี้คือ ต้องต้องดูด้วยนะครับต้องดูให้ดีนะผมถึงบอกว่าไม่เกินสามสิบวันแต่อีกสิบวันเนี่ยหญ้าคุมดินหมดแล้วนะครับ อ่าไม่ใช่หญ้าข้าวโพดเนี่ยคุมดินหมดแล้วอ่ะมาดูวิธีการให้น้ำละกันนะครับอันนี้ก็เป็นสายสายผ้าธรรมดานะครับสามนิ้วเนาะ ตัดประมาณหกเมตรเออ หรือเปล่า ตัดประมาณสิบอ่าไม่ใช่ประมาณละตัดสิบสองเมตรนะครับสิบสองเมตรเพราะว่าท่อเนี่ยยาวสิบสองเมตรถูกไหม ท่อนี้ยาวสิบสองเมตร เรา ระยะร่องเท่าไหร่อ่ะเราก็เจาะไปนะครับที่เจาะน้ำหยดธรรมดานี่แหละนะครับเนี่ยเจาะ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  เจาะไปเลยนะครับ ก็เข้ารูแล้วร่องรูแล้วร่องมันจะได้สบายนะครับเนี่ยมันก็มันก็ไหลไปเดี๋ยวตอนเย็นก็ค่อยมาดับอะไรอย่างนั้นอ่ะ ส่วนปลายของของ ของอันนี้นะครับทุกอันผมจะทำอย่างนี้เลย ท่อสองนิ้วครึ่ง อันนี้ท่อสองนิ้วนะครับมันยกง่ายถ้าสองนิ้วครึ่งมันหนักนะครับ เนี่ยรถสองนิ้วครึ่งเห็นไหมอันนี้เป็นท่อเสียบสองนิ้วครึ่งแล้วมาตัดนะครับ ผ้าเนี่ยปลายผ้าแล้วก็ยางรัดเข้าไว้พอ พอจะทำหน้าเนี้ยก็สวมอย่างนี้เห็นไหม สวมไว้นะ ยางเนี่ยรัดครึ่งนึงนะครับยางรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ยรัดครึ่งนึงเสร็จปุ๊บอีกครึ่งนึงเนี่ย ไปสวมอีกตูดนะครับเนี่ยตูดผ้าเนี่ยตูดผ้าจะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ อันนี้จะสวมเข้าไปเหมือนข้อต่อสวมเข้าไปผ้าแล้วก็รัดเนี่ย ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยรัด เนี่ย เข้าใจไหมครับ รัดแล้วก็ไปต่อนะทุกผืนก็จะเป็นแบบนี้หมดครับ ประมาณนี้แหละนะง่ายนะครับแล้วก็อยู่ข้างทางเนี่ยผมอยู่ข้างทางนี่แหละข้างหลังก็มีทางนะครับ มันเต็มไม่เต็มยังไงร่องไหนไม่ไปนะครับครั้งแรกเนี่ยเอาให้ดีพอครั้งที่สองแล้วก็มันก็จะ ไล่ง่ายแล้วนะ มานั้นนะครับใครสงสัยยังไงก็ติดต่อถามแล้วกันโอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับ